วันพรุ่งนี้ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาคดีอ่าวมาหยาที่ทางอบจ.กระบี่และอบต.อ่าวนางมีการเรียกร้องค่าเสียหายร้อยล้านบาทนะคะเพื่อนำมาฟื้นฟูอ่าวมาหยาหลังจากที่ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ The Beach ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนได้รับความเสียหายค่ะ นี่เป็นภาพล่าสุดของอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่สถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเนื่องจากอ่าวมาหยาได้ชื่อว่าเป็นอ่าวที่มีความสวยงามด้วยหน้าผาที่โอบล้อมมีตะกอนทรายละเอียดสีขาวและจุดเริ่มต้นที่ทำให้อ่าวมาหยาโด่งดังไปทั่วโลกเพราะเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Beach แต่การถ่ายทำมีการใช้แพขนานยนต์เทียบเพื่อขนย้ายเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ขึ้นฝั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พบว่าสันทรายเกิดรอยเว้าถูกน้ำทะเลเซาะและยังมีการปรับพื้นที่ปลูกต้นมะพร้าวเพื่อสร้างที่พักชั่วคราวจนทำลายพืชประจำถิ่นไปไม่น้อย ทำให้ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.กระบี่และองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.อ่าวนางฟ้องผู้อนุญาตให้ ทเวนตี้ Century Fox บริษัทสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Beach เรียกค่าเสียหายจากกระบวนการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมบนอ่าวมาหยา หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อศาลแพ่งแผนกคดีสิ่งแวดล้อม ได้รับคำฟ้องและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้พิพากษาได้ใช้วิธีลงพื้นที่เดินเผชิญสืบหรือหาหลักฐานด้วยตัวเอง และศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาอ่าวมาหยาณศาลแพ่งแผนกสิ่งแวดล้อมในวันพรุ่งนี้